เมื่อคราวที่แล้วเราได้ทำการทดสอบไปถึง 3 ภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบแรงม้า ความบริสุทธิ์ของท่อไอเสีย หรือบรรทุกคน และคราวนี้ล่ะครับจะเป็นอะไร ไปดูกับภารกิจที่ 4 กันเลยดีกว่าครับ ภารกิจที่ 4 ทดสอบขุมกำลังเครื่องยนต์
มาถึงภารกิจที่ 4 ครับทดสอบขุมกำลัง
ว่า ขุมกำลัง
อย่างที่ทราบนะครับว่าเจ้า Honda Zoom X
Zoomer X
Zoomer X นี้มีเป็นระบบหัวฉีด 4 จังหวะ
4 จังหวะ
110 cc นะครับ
110 cc ครับ
เราจะทดสอบยังไงทราบไหมครับว่าเราจะทดสอบคือรถ standard ออกจากโรงงาน
ครับ
และรถที่แต่งแล้ว
รถที่แต่งแล้ว
ก็อาจจะมีแต่งท่อนะฮะแต่งทุกอย่างที่เป็นความสวยงามแต่งความแรง
อ๋อ แต่งความแรง
เรามาทดสอบกันครับว่าใครจะมีขุมกำลังที่แรงและเร็วกว่ากันระหว่างรถ standard และรถแต่งครับเอาละฮะติดตามนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยตัวฮะ
ครับ รถรอแล้ว รถรอแล้ว
พร้อม สตาร์ทเครื่อง มาดูครับ2คันนี้นะฮะรถแต่งกับรถ standard มา ลบ แข่ง หนึ่งครั้ง อ่ะ อย่างที่เห็นครับ เห็นชัดๆเลย
ชัดๆเลย
การออกตัว นี่แค่ประมาณ50 เมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
สั้นๆครับ
สั้นๆ
สั้นๆ
แต่รถแต่งต้องยอมรับครับว่าขุมกำลังที่อัดออกมา
ใช่
บันรีดออกมาอีกได้อีกเยอะ
ถูกต้อง
รถเดิมๆเนี่ยก็จะขับขี่ก็ได้ในระดับหนึ่ง
ก็ได้ระดับหนึ่งรถคันเดิมไม่ได้ทำอะไร
แต่พอแต่งเพิ่มเข้าไป
กำลังขุมกำลังมากขึ้น
รถ จะแรงขึ้น
ถูกต้อง
นะครับ
ครับ
สรุปครับรถแต่งของ ZOOMER X ชนะรถ standard ครับอ่ะแต่ว่า
ว่า
เขาอยู่คนเดียว
เอ้า
เขายังอยู่กับเรามานี่มานี่มานี่
นี่ มาทำอะไรคนเดียวเนี่ย
เขาอยากเขาเจอแล้วบอกเท่าไหร่
รอดวล
เท่าไหร่
ไหวไหม
ขนม
ขนม
ZOOMER X ไหวเปล่าเขาท้า
อย่างนี้ครับ ต่อไปครับเราจะแข่งขันกันก็คือ Honda MSX
MXS
แข่งข้ามรุ่นกับ Zoomer X นะ
Zoomer X Zoomer X แต่ Zoomer X
Zoomer X 110 cc
อ๋อ
ตัวนี้ MSX 125 cc นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูครับว่าแรงอัดแรงบิดใครจะมีขุมพลังเยอะกว่ากัน
ครับ
พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วประจำที่เลยครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับ
สักครู่เดียวครับ โอ้ย ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระหว่าง ZOOMER X
กับ
และ MSX
MXS
CC แตกต่างกันอยู่แล้วครับแต่ว่ารถแต่ง ทั้งคู่
เนี่ย ทั้งคู่เลย
มาดูว่าใครจะแรงและเร็วกว่ากันครับ ดูพร้อม เอ้ย โอ้โห
โอ้ย
แต่งแรงทั้งคู่อันนี้ก็แต่งแรงทั้งคู่ ชนะเพราะอะไรครับ
ฝีมือครับ
ฝีมืออีกแล้ว
ฝีมือ
ถามจริง เราแพ้เพราะอะไรครับ
ล้อผมโต
ล้อโตครับโอ้โหล้อโต
นี่เขามีเหตุผลครับ เขามีเหตุผล
ล้อผมโตครับ
ล้อโตนี่ทำไมถึงแพ้เพราะอะไร
มันหนักพี่
มันหนักหนึ่งแล้วยังไงอีก
ล้อมันหนัก
ความหนืด
ความหนืด
มันมี
มันมีครับ
แต่ของเขาล้อเล็ก
ครับ
แตกต่างไงล้อเล็กกับล้อใหญ่ ความเบาความคล่องตัว
น้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักตัวด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ นี่คือทริคนะครับทริคของการขับขี่การแข่งขัน
อือหือ
โดยเฉพาะเราแข่งขันบนท้องถนนที่ถูกกฎหมาย
อ่า
อะไรที่หนักทำให้รถช้าลง
ถูกต้องครับ
ครับผม
ตัวคุณขับขี่ด้วยไม่เกี่ยวไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยเป็นตัว อีกตัวแปร
เป็นตัว
ท้ายท้าย
องค์ประกอบนิดนึง แต่ที่หลักๆก็คือน่าจะเป็นรถใช่ไหมมนุษย์เทส
ใช่ใช่น่าจะเป็นรถมากกว่าครับ
รถก็คือแบบถ้าล้อโตเนี่ยเครื่องแรงก็จริงอยู่
ใช่
แต่ความฉุดความหนืดนี่จะเยอะขึ้นนะครับ
อือหือ
แต่ว่าเจ้าคันนี้สิครับ
ครับ
พระเอกเลยวันนี้
มาเดียว
MSX แข่งโถเขา110เขา110ทำมีขามเป็นประศอกเลย
โอ้
เรา125นะครับ ทำไมพลังการขับขี่เป็นไงบ้างคิดว่า
รถสายพานกับรถออโต้มันเทียบ ไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อตามหลักการ
อ๋อ
มันเดินต่างกันอยู่แล้ว
แข่งขัน
มันเดินต่างกัน
ยังไง
รอบมันเดินต่างกันอยู่แล้ว
มันเดินไปไหนอะครับมันเดินต่างกันมัน
อ๋อ
เดินอยู่แถวบ้าน
คนละทางอ๋อ
ผมว่าคุยนี้ไปต่อยข้างหลังดีกว่า หมายความว่าไงฮะการรอบเดินต่างกัน
คือ
อะไรที่จะขับเคลื่อนได้ดีกว่า
ออโต้
ออโต้
ใช้รอบเดียว
ใช้รอบเดียวบิดเข้าไป
ใช่บิดอย่างเดียวรอบเดียว
บืดแต่
รถมีเกียร์
รถมีเกียร์
สมมติMSX มี4เกียร์
ครับ
ใช้รอบทุกเกียร์
อ๋อ
อ๋อ
รอบทุกเกียร์ ความเร็วมันจะเร็วขึ้นเร็วกว่า
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าสมมุติว่าเดิมๆใส่กันเนี่ยก็ชนะเหมือนเดิมเพราะด้วยแรงอัดของ
ใช่ครับ
แรงรอบของเกียร์
ใช่ครับมันสามารถที่จะเลี้ยงคลัตช์มันมีคลัตช์มันมีอะไรด้วยไง
อ๋อ
อืม
โอ้โหนี่ความรู้เลยนะฮะ
ความรู้ได้ทั้งนั้น
ครับน้องๆหนูๆนะฮะหรือว่าเยาวชนของเรานะครับจะรู้เลยว่ารถแต่ละคันเนี่ยถ้าหากเป็นเกียร์ออโต้
รายการเรามีสาระดีเหมือนกันครับ
ที่เป็นสายพานเขาจะมีเกียร์เดียวที่แรงอัดฉุดลากไป
ครับ ไปตามรอบ
นะ แต่นี่เป็นเกียร์4เกียร์
สี่เกียร์
รอบก็ เป็นไง
มากกว่า
มากกว่า
อ๋อ
คนละอย่างสามารถขึ้นรอบได้เร็วกว่า
ใช่
นี่คือความรู้อีกเรื่องหนึ่งในการขับขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
และอีกเรื่องก็คือ
คือ
การแต่งที่ อะไรที่มันใหญ่ๆ
ของใหญ่ย่อมหนัก
ล้อใหญ่
ล้อใหญ่
ล้อหลังใหญ่
นี่ล้อหลังกี่นิ้วครับที่ล้อ
8 นิ้วครับ
8 นิ้วของเดิมเท่าไหร่ครับ
8นิ้ว
ของเดิมมัน3 นิ้ว
3นิ้ว
ของเดิม3 นิ้วเพิ่มเป็น
เกือบ 3 เท่าตัว
ครับ
8ปาด
แล้วอันนี้ล่ะฮะอันนี้
3.5 นิ้วครับ
3.5 นิ้วโอ้โห
ของคุณไม่ของคุณอะกี่นิ้ว
3.5 ของผม
ของคุณอะกี่นิ้ว
9 นิ้วครับ
9 นิ้วอุ้ยยาวขนาดนั้นเหรอครับที่คุยกับคุณเนี่ย
อ้าวคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยระวังนะครับพี่มันจะติดเลทนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าผมชนะได้นะ
ยังไงครับ
องค์ประกอบก็คือเครื่องยนต์
เครื่องยนต์
ใช่
ใช่ครับ
25
125 ซีซี
อืม
กับถือว่าเป็นน้องเล็ก 110 ซีซี
110 ซีซี
ถ้าหากว่า 110 ซีซีเจอ 110 ซีซีไม่กลัวใครว่างั้นเถอะ
น่า
ใช่ไหม
ใจเกี่ยวไหมใจ
เกี่ยวครับเกี่ยว
เกี่ยวไหม ใจสำคัญด้วยเหรอ
คนขับคือองค์ประกอบสำคัญที่สุดครับ
คนขับโอ้โหนี่คมได้อย่างนี้ไหม
นี่ไง มันถูกต้องครับ
คมได้ไหม
รถคุณแรงขนาดไหนแต่ถ้าคุณไม่มีใจที่จะขี่
อ่า
มันก็ไม่กล้าบิด
เออใช่
แต่ที่สำคัญและแน่นอนด้วยความปลอดภัยคือต้องขับขี่ด้วยความชำนาญ
ใช่ครับ
ขับขี่บนท้องถนนที่เอาไว้การแข่งเท่านั้น
ถูกต้องในสนามแข่งอะไรเงี้ย
บนท้อง ในสนามแข่งถูกต้อง
ปลอดภัยสุด
บนท้องถนนที่มีรถยนต์เยอะแยะมากมายอย่าไปขับขี่
อย่าครับอันตรายผมเห็นมาหลายรายแล้วครับขี่ตามท้องถนนแหวนโครม
นะครับอันตราย ครับ มารวมกลุ่มแบบพวกเราดีกว่าใช่ไหมฮะ
ถูกต้องยังมีประโยชน์
จะแข่งกันก็มารวมกลุ่มแข่งถูกกฎหมายครับให้คนมีคอย safety ทุกอย่าง
ใช่ครับ
เอาละมาได้ความรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องรถวันนี้ระหว่าง2คันนี้สรุปการแข่งขันในวันนี้นะครับ
ครับ
ZOOMER X ที่แต่งแล้วนะฮะกับ MSX ที่แต่งแล้วเช่นเดียวกัน
MXS
คนที่เร็ว และแรงกว่าต้องยกให้เขาครับ MSX ปรบมือ โอ้โหไม่ต้องคุย
ยืด เลย
ตัวใหญ่กว่า
คุณได้เปรียบเขาอยู่แล้ว
เครื่องแรงกว่าอ่ะสรุปแล้วครับสุดยอดครับ แต่ว่าคนที่รอท้าชิงอยู่เหมือนเดิมหน้ากากขาวหนึ่งโอ้โห
ใคร อะไรเนี่ย
เอาโหหน่อยแล้วโหหน่อย โอ้ยออกตัวก็ดับแล้วบ้าเปล่า